สวัสดีค่ะวันนี้ ฟางมาถึงนาตัวเองละ พื้นที่ถือว่ากว้างมากเลยก็ลองถามคุณตาไว้ละแล้วคุณตาบอกว่ามีพื้นที่ประมาณเจ็ดสิบกว่าไร่ โดยแบ่งเป็นสามส่วนก็คือเอาไว้ทำนาข้าวประมาณสิบกว่าไร่แล้วก็ เป็นพื้นที่โล่งไว้เลี้ยงวัวประมาณ สามสิบไร่แล้วก็เป็นสวนยางอีกสามสิบไร่ ตอนนี้สวนยางก็ พอดีไม่ได้ดูแลก็เริ่มตายไปเยอะแล้วเหมือนกัน ก็มีพื้นที่ทั้งหมด เจ็ดสิบไร่ ตอนนี้คุณตาไป เอาวัวมาวันนี้ภารกิจของฟางวันเนี้ยคือจะต้องพาวัวไป อีกนาหนึ่งที่คุณตาเช่าไว้เพราะว่าตรงนั้นน่ะหญ้าเขาสูง ภารกิจวันนี้เราก็นึกว่าจะง่ายแล้วนึกว่าแค่มาต้อนวัวไปอีกที่หนึ่ง แต่ตอนนี้ภารกิจเริ่มยากตรงที่ว่า วัวหายไปไหนไม่รู้ครับฟางเหนื่อยไหม ฟางโบ้ร้องไง โบ้ร้องไงลูก โบ้ร้องไง วาย <laughs> แมวอะแมวร้องไง แมวร้องไง อุ้ย หมาอะหมาร้องไง หมาร้องไง วาย <laughs> อะไรมันร้องเหมือนกันหมดเลยเนาะ <laughs> ในที่สุดเราก็หาวัวเจอ โอ้ไปอยู่คนละฟาก ไร่เลยครับ นู่น นู่นคุณตาเจอโบแล้วค่ะ นู่นครับ เห็นอยู่ไกลๆนี่ตอนนี้ก็ คุณตาเจอวัวแล้ว <laughs> เล่นเอาหอบเหมือนกัน วัวฟางมีอยู่ยี่สิบเอ็ดตัวมาแล้ว ฟางมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โห มาเป็นฝูงเลยไปต้อนมา ก็วันนี้ ภารกิจก็เลยเปลี่ยนเนื่องจากหาวัวเจอช้าไปหน่อยวันนี้ก็เลยพ่อบอกว่าเดี๋ยวจะเกี่ยวหญ้ามาให้วัวกินแทน ก็คือ แล้วก็มีบางตัวจะออกลูกเนาะ ตัวไหนเนี่ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้โห <laughs> ต้องถอยก่อน วัวมัน จะห่วงลูกมันนิดหน่อย อืม ตัวขาวนี่สวยมากเขาสวยมากเลย จะมีวัวที่มันใกล้จะออกลูกมันน่าจะเดินไปไม่ไหว แล้วก็บางตัวก็เจ็บขาพ่อก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะเกี่ยวหญ้ามาให้กินที่นี่เอา ก็เลยว่าวันนี้ก็ คงจะเลี้ยงไว้ที่เดิมแถวนี้ อ่ะฟางเรียกโบ๊ะกลับมาเร็ว อุ้ยโอ้ อันนี้เป็นการเรียกโบ๊ะเหรอ นู่นโบ๊ะหลุดไปนู่นสองตัว เอามาแล้วกลับมาแล้วโอ้ฟางกลับมาแล้วนู่น ฟางเรียกใหม่เรียกใหม่เร็ว มาแล้วค่ะ รถฟางมาแล้ว อ่ะ รถฟางมาถึงแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นรถกลับกัน ตอนนี้เราก็อยู่ในรถประจำทางสายที่หนึ่ง <laughs> ของวันนี้ <laughs> ฟางจะกลับบ้านแล้วค่ะ โอ้โห เหมือนไนท์ซาฟารีเลยค่ะ โอ้โห ดีใจเนาะ ก็ ทัวร์นี้ถ้าใครอยากจะมาก็ <laughs> ติดต่อได้ที่ปอฟางเลย ติดต่อได้ที่คุณตาเลย จะพานั่ง
ชมโอ้
รถรางเหมือน
ย
ว้า รถปรับ
ชมไนท์ซาฟารีเลย ไนท์ซาฟารี
เหมือนไนท์ซาฟารีเลยค่ะ เหมือนสวนสัตว์เลย รักเหลงจริงๆโอ้โหมาส่งฟางเต็มเลยค่ะ เออวัวมาส่งฟางเต็มเลย นี่ท้องแก่แล้วฟาง วัวฟางตัวนี้ท้องแก่แล้วนี่ใกล้จะใกล้จะคลอดละ ตัวแดงตัวแดง
ยิ้มด้วย
เอาตัวน้อยเอาตัวน้อย เออ